กลับมาพบกับ The Borderline เกาะติดชีวิตชายแดนในเช้านี้ น้องๆนักศึกษาวิชาทหาร ออกเดินทางมายังแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของอำเภอสวนผึ้งที่ตลาดโอ๊ะป่อย ซึ่งตลาดแห่งนี้เป็นตลาดเช้าของชาวกะเหรี่ยง ที่อยู่ติดริมน้ำภาชีอำเภอสวนผึ้งในจังหวัดราชบุรีคำว่าโอ๊ะป่อยมาจากภาษากะเหรี่ยง แปลว่าพักผ่อน และคนในชุมชนนี้ก็เป็นพี่น้องชาวกะเหรี่ยง ซึ่งในอดีตพี่น้องชาวกะเหรี่ยงพร้อมกับพี่น้องชาวมอญได้อพยพจากพม่าเข้ามาอยู่ในสยาม และช่วยปกปักรักษาผืนแผ่นดินแห่งนี้มายาวนานเท่ากับชาวไทยทั้งมวล ตั้งแต่สมัยสงครามไทยกับพม่า และวันนี้เราจะไปศึกษาวัฒนธรรมท้องถิ่นในพื้นที่แห่งนี้กันครับ
น้องเคยมาตลาดโอ๊ะป่อยกันปะ
ยังไม่เคยมาค่ะ
ไม่เคยมาเลยเหรอแล้วมาครั้งแรกรู้สึกไงบ้างอะ
บรรยากาศดีค่ะ มันราบรื่นแล้วก็ร่มเย็น
เดี๋ยวตักบาตรเสร็จแล้วก็มีของกินในแถวนี้ เดี๋ยวเรามารอตักบาตรด้วยกันนะ โอเค
จะพลาดไม่ได้เลยครับในการมาเที่ยวราชบุรีนะครับ ก็คือการมาทำบุญตักบาตรนะครับ ที่ตลาดโอ๊ะป่อยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับมีน้องๆด้วยนะครับ ที่เป็นนักศึกษาแล้วก็เป็นชาวกะเหรี่ยงด้วยใช่ไหมครับ
ไม่อยากจะ
บัวลากีค่ะ
อยู่รอรับพรจากพระพุทธเจ้าด้วยครับเพราะว่า
เราจะมาเชิญชวนพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะมาร่วมทำบุญตักบาตรที่ตลาดโอ๊ะป่อยกันนะคะ
เท่านั้น
แต่นี่หมอให้มาบุ้งแล้วก็โกยสโกยให้มาบุ้งหมอ
แปลว่าอะไรครับ
แปลว่า วันนี้ฉันมาทำบุญแล้วฉันพาเพื่อนๆฉันมาทำบุญด้วยค่ะ ที่มา
ชื่อว่าตลาด
เป็นภาษาตักบาตรกัน
เดี๋ยว
สำหรับคอนเทนต์ของผมวันนี้นะครับช่วงเช้าก็จะเป็นการเที่ยวตลาดโอ๊ะป่อยแล้วก็จะมีการทำบุญตักบาตรให้พระสงฆ์ครับผม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตลาดโอ๊ะป่อยนะฮะเป็นตลาดชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีส่งเสริมให้ชุมชนมีรายได้พ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่จะเป็นคนหมู่บ้านท่ามะขาม เราได้นำอัตลักษณ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นโอท็อปดังๆของอำเภอสวนผึ้งได้มาไว้ที่ตลาดโอ๊ะป่อยนะฮะไม่ว่าจะเป็นวิถีวัฒนธรรม หรือว่าอาหารการกินต่างๆ ตลาดโอ๊ะป่อยเป็นตลาดที่รักสิ่งแวดล้อม zero waste เราจะไม่มีพลาสติก ไม่มีโฟมภาชนะทุกอย่างเราจะใช้เป็น ใบตองมาห่อนะฮะสามารถเป็นปุ๋ยได้เลยและที่สำคัญเราไม่มีถังขยะตั้งให้เรียงราย ทุกร้านค้าเนี่ยสามารถรับฝากขยะได้หมดตลาดโอ๊ะป่อยก็ตั้งอยู่ที่หมู่ที่2นะฮะติดชายแดนตะนาวศรีนะฮะด้านความมั่นคงต่างๆ ความปลอดภัยนะฮะเรามีหน่วยงานทหารกองพล9คอยดูแลนะฮะความปลอดภัยของเราตลอดน้องแขนข้างนี้ฮะใส่แขนข้างนี้โอเค จะหนักหน่อยนะฮะ
เพื่อนๆครับนี่ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับเป็นแบบใส่แล้วมันเบาๆครับไม่หนักครับใส่แล้วเบาสบายเลยครับนะครับ
ไม่หนักนะ
ไม่หนักครับ
พอเข้ามาที่ตลาดแห่งนี้นะคะ ก็รู้สึกถึงความใส่ใจของผู้ใหญ่บ้านทางด้านความสะอาด ด้านชุมชนรวมถึงการที่ผู้ใหญ่บ้านเอาเอกลักษณ์ของชุมชนนะคะ มาทำให้เป็นรูปธรรมโดยการกระจายรายได้ให้ชุมชนด้วยค่ะ
หลังจากได้เรียนรู้ประวัติความเป็นมาของตลาดแห่งนี้กันไปแล้ว ก็ถึงเวลาที่น้องๆ จะได้ไปสัมผัสกับวิถีชีวิตยามเช้าของผู้คนที่นี่ พร้อมกับรับประทานอาหารเช้า ในบรรยากาศที่ธรรมชาติแบบสุดๆสำหรับอาหารและสินค้าที่ตลาดก็จะเป็นสินค้าภายในท้องถิ่น หรือสินค้าพื้นบ้านของชาวมอญในท้องถิ่น เป็นโอท็อปที่อร่อยอย่างไม่รู้ลืมเลยทีเดียว ที่ตลาดโอ๊ะป่อยก็เป็นอีกจุดท่องเที่ยวสำคัญ ที่เราจะปล่อยเวลาให้น้องๆ ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ถ่ายทำคลิปวิดีโอ เพื่อทำการโปรโมทตลาดแห่งนี้ ผ่านมุมมองใหม่ๆ ของตัวน้องๆ ที่ได้มาเยือนที่นี่ครับ
อาหารที่นี่นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ไม่ใช้ภาชนะพลาสติกเลยค่ะ ใช้แต่จานแล้วก็แก้วค่ะ
โอปล่อยแปลว่าพักผ่อน นั่นหมายความว่าเรามาที่นี่ก็เพื่อมาพักผ่อนค่ะ
อิ่มท้องกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พวกเราก็พร้อมเดินทางต่อไปยังหน่วยเฉพาะกิจทัพพระยาเสือ เป็นหน่วยทหารที่ตั้งอยู่ในอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี ซึ่งมีหน้าที่ดูแลพื้นที่และป้องกันชายแดนภาคตะวันตก
เดี๋ยวเราไปพบกับผู้กองตี้นายทหารสุดหล่อแห่งกองทัพบก และไปฟังประวัติความเป็นมาและภารกิจของทัพพญาเสือกันเลยครับ
พื้นที่ปฏิบัติการของหน่วยเฉพาะกิจทัพพระยาเสือตั้งอยู่ที่บ้านสวนผึ้งตำบลตะนาวศรีอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับ มีความยาวตลอดแนวชายแดน 193 กิโลเมตร มีช่องทางผ่านเข้าออกจำนวน 18 ช่องทางนะครับ ลักษณะภูมิประเทศโดยทั่วไปเป็นเทือกเขาสูงสลับซับซ้อนนะครับ มีเทือกเขาตะนาวศรีเป็นเส้นกั้นเขตแดนครับ แม่น้ำที่สำคัญในพื้นที่คือแม่น้ำภาชี และแม่น้ำเพชรบุรี พื้นที่ฝั่งตรงข้ามเขตรับผิดชอบคือมณฑลตะนาวศรีของประเทศเมียนมานะครับ
น้องมาตรงนี้น้องมีโอกาสนะครับต่อยอดได้จบรดแล้วเรียนแล้วสามารถใช้จบรดปี 3 ปี 5 เอามาสอบเข้าเพราะทุกวันนี้ทุกเหล่าทัพเนี่ยจะรับคนจากทหารเก่าและรดมากกว่าที่มาจากพลเรือนโดยตรงที่ไม่เคยผ่าน นะครับก็ฝากน้องๆแล้วกันนะครับ
ก็อยากให้น้องๆทุกคนนะครับสามัคคีกันเพื่อที่จะได้ พัฒนาประเทศไปในทิศทางที่ดีครับ
ได้ทราบถึงภารกิจของพี่ๆทหารที่คอยปกป้องชายแดนบ้านเราแล้ว ก็รู้สึกอุ่นใจ และอยากให้กำลังใจกับพี่ๆทุกคนด้วยนะ แต่ภารกิจของน้องๆก็ยังไม่จบ เพราะภารกิจต่อไปก็คือการเดินทางไปขึ้นชมความสวยงามของธรรมชาติ ที่เขาสวรรค์ณกองร้อยทหารพรานที่ 1402 ครับ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางไปที่เขาสวรรค์นะคะ นี่แค่เริ่มต้นนะคะทุกคน ทางอย่าง adventure
แล้วเราก็ได้มาถึงกองร้อยทหารพรานที่ 1402 กันแล้วนะครับ
มาถึงแล้วค่ะ เย้
แม้ทางจะชันแต่เราก็ฝ่าฟันกันจนขึ้นมาได้
สุดไหมครับน้อง
สุดครับพี่
สำหรับฐานปฏิบัติการโป่งแห้ง 2 คือชื่อของที่นี่ ฐานปฏิบัติการตั้งอยู่ท่ามกลางขุนเขา มีทิวทัศน์ที่งดงามมาก มองเห็นฝั่งประเทศเมียนมากันเลยทีเดียวครับ
ฐานปฏิบัติการของเรา ก็จะมีน้องๆที่ประจำอยู่ณฐานปฏิบัติการจำนวน1ชุดปฏิบัติการครับรับผิดชอบลาดตระเวนเฝ้าตรวจพื้นที่ตามแนวชายแดนนะครับขอขอบคุณน้องๆนะครับที่ให้เกียรติมาเยี่ยมฐานปฏิบัติการของเราในส่วนของพี่นะครับก็ขอฝากน้องๆนะครับในรุ่นต่อไปให้ช่วยกันดูแลประเทศของเราต่อไปครับ
พี่ๆรู้สึกอย่างไรบ้างครับที่ได้มาดูแลชายแดนของประเทศครับ
พี่ๆครับรู้สึกเป็นเกียรตินะครับและมีความมุ่งมั่นที่จะมาปฏิบัติงานในพื้นที่แห่งนี้นะครับพวกเราอยู่กันอย่างมีเกียรตินะครับมีศักดิ์ศรีนะครับเราดูแลประเทศผืนแผ่นดินของเรานะครับ
ณเขาสวรรค์แห่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญ ที่จะปล่อยให้น้องๆได้ถ่ายทอดบรรยากาศความสวยงามของขุนเขา และธรรมชาติอันเขียวขจีออกมาเป็นคลิปวิดีโอ เพื่อโปรโมทสถานที่แห่งนี้ครับ หลังจากที่น้องๆ ได้ไปตะลอนทัวร์กันทั่วอำเภอสวนผึ้งแล้ว ก็มาถึงเวลาแห่งความรู้ที่เหล่าอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง จากการทำคลิปวิดีโอลงในแพลตฟอร์มต่างๆ ที่มียอดผู้ติดตามมากกว่าล้านคน จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ต่างๆ ในการทำคลิปเล่าถึงที่มาและแรงบันดาลใจ ในการสร้างสรรค์ผลงานของพวกเขากันครับ
จุดเริ่มต้นของพี่ก็ เริ่มประมาณเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วครับช่วงโควิดนะครับแล้วเราก็ล็อกดาวน์อยู่บ้านไม่มีอะไรทำนะบวกกับตอนนั้นแอป TikTok มาใหม่เลยฮิตมากแนะนำน้องๆนะครับในการทำคอนเทนต์ต่างๆนะทุกอย่างสามารถหยิบมาเป็นคอนเทนต์ได้หมดเลยนะครับอยู่ที่เรากล้าที่จะแสดงออกกล้าที่จะเริ่มครับนอกจากจะทำคอนเทนต์ก็มีรายได้เข้ามาเราก็แบบมีรายได้เสริมตอนเรียนได้นะครับ
การสนทนาในครั้งนี้เชื่อได้เลยว่าน้องๆจะได้นำความรู้นี้ไปทำคลิปเพื่อชิงรางวัลจากกองพลพัฒนาที่ 1 และสามารถนำไปใช้พัฒนาตัวเองได้ในอนาคตอย่างแน่นอนครับ วันนี้น้องๆนักศึกษาวิชาทหารก็ได้พาพวกเราไปรับรู้ถึงวัฒนธรรม วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้าน รวมถึงภารกิจของพี่ๆทหารที่รักษาแนวชายแดนกันแล้ว ทุกคนก็คงทราบแล้วว่า ชาติของเราจะเป็นไทย มีความอยู่รอดปลอดภัยอยู่ได้ ก็เพราะความสามัคคีของคนในชาติช่วยเป็นหูเป็นตา และคอยช่วยกันรักษาแผ่นดินของเรานั่นเอง
สู้ๆนะคะพี่ทหารทุกคนหนูเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ผมขอขอบคุณพวกพี่ๆทหารมากครับ